วิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษานะคะ อยู่ในภาคสี่ของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะ ชื่อก็บอกแล้วว่าวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา นั่นก็คือเอ่อไม่ว่าจะเป็นโจทก์จำเลยหรือคู่ความเนี่ยจะต้องขอให้ศาลเนี่ยออกคำสั่งใดๆก็ตามเป็นการชั่วคราวก่อนที่จะมีคำพิพากษาเนาะเพื่อจะคุ้มครองคนที่ร้องขอนั่นเองนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการทบทวนและจดจำเนาะจะขอแบ่งกลุ่มมาตราออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกันเนาะคุ้มครองใครบ้างเนาะคุ้มครองใครบ้างคนแรกเลยคุ้มครองจำเลย คนที่สองเลยคือคุ้มครองโจทก์คนที่สามคือคุ้มครองคู่ความนะคะ เริ่มต้นเลยนะวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษาเพื่อคุ้มครองจำเลยนะคะจะอยู่ในมาตรา สองห้าสาม แล้วก็มาตรา สองห้าสาม ทวินะคะตัวบทไปดูเองเนาะอันนี้เราจะเป็นการสรุปคร่าวๆก่อนมาตรา สองห้าสาม เนี่ยจะอยู่ในศาลชั้นต้นนะคะ สองห้าสาม ทวินะก็เมื่อ ฝั่ง โจทก์เนี่ยได้ใช้สิทธิอุทธรณ์ฎีกา ซึ่งในชั้นอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยจำเลยก็ขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับการ คุ้มครองโจทก์เนี่ยจะถูกบัญญัติไว้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบสี่ เนาะซึ่งจะมีวิธีการคุ้มครองด้วยการตามอนุมาตรา หนึ่ง ถึงอนุมาตรา สี่ ด้วยกันเนาะนอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะคะซึ่งผลจะมีผลเมื่อไหร่ก็ให้ไปดูที่มาตรา สองร้อยห้าสิบแปด นะคะ นอกเหนือจากมาตรา สองห้าสาม แล้วก็ สองห้าสี่ นะคะก็คือยังมีมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเขาเรียกว่าการคุ้มครองประโยชน์เนาะก็นอกเหนือจากวิธีที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองห้าสาม แล้วก็มาตรา สองห้าสี่ คู่ความชอบที่จะยื่นคำขอต่อศาลเนาะเพื่อให้ศาลเนี่ยกำหนดวิธีการเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของผู้ขอคู่ความในที่นี้เนี่ยหมายรวมไปถึง บุคคลที่ร้องสอดเข้ามาในคดีด้วยนะคะถ้าเกิดศาลอนุญาตแล้วนะ นอกจากนั้นนะคะการคุ้มครองประโยชน์ก็สามารถใช้ได้ในคดีมโนสาเร่ได้ด้วยนะคะ สำหรับผลของคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยก็จะบัญญัติไว้ในมาตรา สองร้อยหกสิบ เนาะในอนุมาตราหนึ่งเนี่ยก็เป็นกรณีที่ศาลตัดสินให้จำเลยเป็นฝ่ายชนะคดีนะคะสำหรับอนุมาตราสองเนี่ยจะเป็นกรณีที่ศาลตัดสินให้โจทก์เป็นฝ่ายชนะคดีทีนี้ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยก็จะอยู่ในมาตรา สองร้อยหกสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบสอง และก็ สองร้อยหกสิบสาม เนาะแยกเป็นกรณีไปนะคะ